ครับ Honda City โฉมแรกครับ มีอาการเติมน้ำและน้ำไหลออกด้านล่างครับ แล้วก็มีเวลาสตาร์ทมีเสียงดังกุกกักกุกกักครับ นี่ถอดมารื้อมาครับ สรุปเป็นที่ปั๊มน้ำแตกครับ เราจะให้มาดูสภาพปั๊มน้ำกัน นี่ อันนี้ตัวใหม่ครับ ตัวเก่า ตัวเก่า ปึ้ม ใบหายหมดเลย เกลี้ยง เกลี้ยง กองแกงกองแกง นี่ครับ กองแกงกองแกงแล้ว ดีครับไม่หลุดออกมา ถ้าหลุดออกมาเผลอๆเครื่องจะพังด้วยครับ เพราะมันคล้องกับสายพานไทมิ่งครับ ส่วนตัวใหม่ครับ แบบ โอเค สิ่งที่เราจะรื้อก็มีอะไรบ้าง เปลี่ยนปั๊มน้ำ ก็มี ถอดฝาครอบวาล์วถอดสายพานหน้าเครื่อง ถอดฝาครอบ timing ถอดสายพาน timing ถอดชุด timing แล้วก็จะ เจอปั๊มน้ำครับนี่ครับอยู่ในรูนี่ครับปั๊มน้ำ โอเค เดี๋ยวจะประกอบของใหม่เข้าไป การดู mark เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ Honda City ก็ Honda Cam เดียวทั่วๆไปนะครับ นี่ก็จะมีเส้น mark ที่ เฟืองเพลาข้อเหวี่ยงตัวล่างนะครับ นี่จะเห็นเส้นสี ขีดๆผมปากกา mark ไว้อยู่ครับ ตรงนี้ให้ตรงกับข้างใน เห็นไหมเอ่ยข้างใน จะมีรูปสามเหลี่ยม ที่ตรงติ่งๆตรงที่ผมแต้มปากกาไว้ครับ แล้วจะเป็น mark สูบหนึ่งอัดสุดครับ ขีดนี้ให้ตรงกับสามเหลี่ยม ขีดที่เฟืองเพลาข้อเหวี่ยงให้ตรงกับสามเหลี่ยม ส่วนเพลาลูกเบี้ยวข้างบน จะมีเขียนว่า up เห็นไหมเอ่ย จะเขียนว่า up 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 เนี่ยจะเขียนว่า up เนี่ยครับ ให้อยู่ตำแหน่งข้างบน นี่ถ้าสูบหนึ่งอัดสุดก็วาล์วจะขยับได้4ตัวเลย สูบหนึ่งอัดสุดสูบ4 overlap การดู mark แต่ตรงหลังเฟืองตรงนี้ครับ mark จะมีขีด ให้แนบเป็นขนานครับ ฝาสูบเลย มันจะมีทั้งสองฝั่งแต่ในกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอเคตามนี้ ไปก็ประกอบส่วนที่เหลือ